สวัสดีครับ วันนี้มาร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda X-ADV นะครับ ก็คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ สีเทานะครับ สีเดิม จากโรงงานทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าถึงปีจะลึกไปนิดนึงนะครับ เป็นตัวแรกๆ แต่ว่า เป็นรถที่สภาพดีมากนะครับ สภาพสีเดิมทั้งคัน แล้วก็มีการตกแต่ง นะครับ crash bar เป็นสีแบบ สีเงินแบบเหมือนเงินอโดไดนะ สวยมากนะครับ ตัดกับสีเงินนะครับ สีเทาหรือเรียกว่าสีบรอนซ์เงินนะ สีเขาก็จะเป็นแบบออก metallic มุกๆหน่อยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับ มีของแต่งนะครับ ก็จะมีตัวยึดมือถือ อ่ะไม่มีแล้ว เดี๋ยวกัน <laughs> ผมน่าจะเอาข้อมูลมาตัว สวิตช์สปอตไลท์นะครับ แล้วก็มีตัวสปอตไลท์คู่หน้า นะครับ ซ้ายขวามี crash bar ของ S Wood นะครับ กันล้มมาให้เรียบร้อย รถสวยมากนะ รถแบบสีแบบไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้ สภาพกริบมากถ้าเทียบกับปีรถ นะครับ มีกล่องท้าย GIVI นะครับ รุ่นโมโนคีนะครับ V47 แล้วก็คือ47 ลิตรนั่นเองนะครับ แล้วก็มี rack ท้าย ของ GIVI มาให้ครบเลยนะครับ ทะเบียนนี้เป็นทะเบียนนี้เลยนะครับ1กน1141นะครับ รถเป็นชื่อผมนะครับ เพราะว่า ผมซื้อต่อจาก ชาวต่างชาตินะครับ เป็นชาวรัสเซียนะครับ พอดีเขาจะกลับประเทศแล้ว นะครับ เขาก็เลยขายมาให้นะครับ แต่ว่า เขาบังคับให้ผมต้องโอน ผมก็ต้องโอนอยู่แล้วแหละ เพราะว่ารถชาวต่างชาตินะ บางทีขายไปเกิดวีซ่าพาสปอร์ต work permit หมดอายุโหคราวนี้ไปนั่งตามที่ไหนละกลับประเทศไปแล้ว เพราะฉะนั้นโอนเป็นชื่อคนไทยดีที่สุด เพราะฉะนั้นรถคันนี้รถมือเดียวในเล่มนะครับ แต่ว่าต้องโอนจำเป็นต้องโอนเป็นชื่อผมนะ ในเล่มมันก็จะกลายเป็น2มือนะครับ แต่ว่าเป็นรถใช้มือเดียวนั่นแหละนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ข้อดีของคันนี้นะครับ คันนี้มีประกันชั้น1นะครับ เหลืออีก1ปี ต้องบอกว่า ต่างชาติเนี่ยเขาใช้รถเนี่ย ถ้าเจอชาวต่างชาติที่เขาดูแลรถดีนะ เขาซื้อประกันทุกปีอ่ะ เขาค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับเรื่องประกันนะ เขาซื้อประกัน ทุกปีนะครับ ประกันชั้น1เนี่ยคิดดูตั้งแต่ปี 17 18 19 20 21 22 นะครับ ซื้อประกันทุกปี เพราะฉะนั้นประกันชั้น1ยังเหลือ รู้สึกว่าจะเหลือถึงปลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นคนซื้อคันนี้ไปคุ้มนะครับ เผื่อคุณอยากจะไปเคลมอะไร ก็ไปเคลมเอาแล้วกัน แต่ว่ารถจริงๆรถมันสวยไม่ต้องเคลมเลยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกกระเป๋าหนังของ Honda ที่มันแถมมากับรถรุ่นนี้นะครับแล้วก็กุญแจสำรองคู่มือ book service แล้วแม้กระทั่งกับบิลที่เขาเวลาเข้า service ตามระยะเนี่ย1,000 โล 6,000 โล 10,000 โล 12,000 โล 18,000 โลเนี่ยอยู่ครบทุกใบนะครับเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็น คนที่ใช้รถแล้วดูแลรักษารถเก็บรายละเอียดของรถได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นคุ้มคันนี้แล้วก็ราคาดีแน่นอนเดี๋ยวเปิดให้ดูกันมีพิงหลังด้วยนะพิงหลังอันนี้เป็นของต้องซื้อเสริมนะเพราะว่าเวลาซื้อกล่อง GIVI เนี่ยเขาไม่ได้มีให้ตัวนี้ให้ ก็คนซ้อนก็นั่งสบายเบาะสวยมากนะครับ วันนี้ทำไมมันมืดจัง แดดไม่ค่อยออกทั้งๆที่ว่าร้อนมากๆเลยเนี่ยผมชอบนะเพราะว่า คือ สภาพดีอ่ะเนี่ยคือสภาพไม่เหมือนรถปีหนึ่งจริง เนี่ยพวกสวิตช์พวกตัวหนังสือที่ประกับสวิตช์เนี่ยก็ยังอยู่เลยอ่ะ นะครับรถวิ่งมา 25,907 กิโลนะครับไมล์แท้เดี๋ยวสตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่สตาร์ททีเดียวนะ เดินนิ่งเงียบ เดี๋ยวเร่งให้ดู นะครับเป็นโหมดออโต้นะแล้วก็ชิวหน้าก็สามารถจะปรับตัวนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นี่ผมเลื่อนขึ้นสูงสุดอยู่สปอตไลท์นะครับปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ แต่อะไรวะเนี่ย สงสัยจะน้ำเข้ารถไปล้าง <laughs> เดี๋ยวแต่ผมดูให้นะน้ำน่าจะเข้าเพราะเอารถไปล้างมาเพิ่งจะมานะไฟสูงไฟต่ำเสียงแต่มัน น่ารักจัง อ่ะมาต่อครับเกียร์ออโต้นะครับอันนี้สามารถจะเร่งได้เลยนะครับรถไม่วิ่งจะเข้าจะเดินทางนะครับกดไปที่ D นะครับ D ก็คือจะขึ้นตัว D ตรงนี้เป็นตัว D โหมดนะครับแล้วก็จะมีตัว S โหมดก็คือ Sport Mode และตัว Sport Mode ก็ยังมี Adaptive ที่หมายถึงว่า เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้3ระดับนะครับกดค้างตัวกราฟตัวนี้มันจะวิ่ง1 2 3นะครับ เครื่องดีนะครับแล้วก็ ปรับเป็น manual ได้จากตัว AM ตรงนี้นะอันนี้ก็เป็น manual ก็จะขึ้นเลข1พอขี่ไปตับ2ก็บวกลบตรงนี้ได้เลยนะครับบวกขึ้นตรงนี้ลบลงตรงนี้นะครับ ก็ ผมว่า 25,000 โลนี่ถ้าเป็นที่อื่นมันคงเอาไปกอไม้กัน <laughs> เพราะว่าสภาพรถมันไม่ได้สภาพรถวิ่งเหมือนวิ่งไม่ถึงหมื่นโลแล้วกันผมบอกได้เลยนะสภาพรถวิ่งไม่ถึงหมื่นโลยางเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยขนยางยังอยู่นะครับ คือยางเขาเพิ่งเปลี่ยนแหละดูรู้เลยว่ายางเพิ่งเปลี่ยนนะครับขนยางยังอยู่ <laughs> ขนกลางยังอยู่เลย คือรถสภาพนี้มันไม่ได้สภาพมันไม่ใช่รถสภาพวิ่งเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าดูจากภายนอกเนี่ย เอาไปไม่ต้องทำอะไรคันนี้ผมว่าคุ้มนะ <laughs> ยางหลังคือเต็มๆยางเพิ่งเปลี่ยนอะนิ่มๆเลย นะครับแล้วรถสวยมากเนี่ยสวิงอาร์มเนี่ยพวกเนี้ย คือ สภาพกริบมาก เนี่ยธรรมดา X-ADV ส่วนใหญ่จะเจอคนพวกขับแล้วก็ล้มแปะนะมันก็จะเป็นรอยตามสีตามอะไรแต่นี่แม้กระทั่ง crash bar เองเนี่ยไม่มีรอยเลยอ่ะ คือเขาไม่เคยล้มเลยแม้กระทั่งล้มแปะ อันนี้เป็น parking brake แล้วพวกพลาสติกเนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่เวลาขึ้นเนาะ เอาขาไปเตะขึ้นตรงเนี้ยจะเป็นรอยอันนี้ก็ถือว่าไม่มีรอยอ่ะ เนียนคันนี้เนียนนะครับเนียนมาถึงราคาดีกว่า รถมาสภาพไหนผมบอกให้เลยนะเวลาผมซื้อรถเนี่ย รถมาสภาพไหนผมขายสภาพนั้นผมไม่เคย มานั่งถอดของออกถอดท่อออกถอดกล่องออกถอดอะไรมาแยกขายไม่มีนะครับรถมาสภาพไหนเราขายสภาพนั้นเราขี้เกียจมานั่งตอนของนะ เพราะฉะนั้น ชัดเจนนะครับรถที่ร้านซับเบอร์นี่ชัดเจนแน่นอนผมเลยไม่มีของพวกมือสองขายนะพวกท่อมือสองคนชอบมาหาผมว่าพี่มีท่อมือสองขายไหม <laughs> ร้านผมไม่มี <laughs> ผมไม่เคยถอด กล่องรุ่นนี้ก็ถือว่าเกือบจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับท็อปสุดของตัวกล่องท้าย GIVI ก็ว่าได้อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นพลาสติกอลูมิเนียมแล้วก็ สามารถจะซื้อชุดไฟมาติดเพิ่มได้นะเขาขายเป็นอ c เซสซอรี่ขายแยกแล้วก็ตัวรีโมท เดี๋ยวกันนะนี่ ผมให้คุณดูสภาพรีโมทแล้วกัน ส่องไฟเหลี่ยมให้ดูเลย ไม่มีรอยอ่ะธรรมดา ธรรมดารถวิ่ง 25,000 นี่คือรีโมทต้องเยินนะ นี่ขนาดไม่ใส่ซองนะ แล้วนี่เก็บแม้กระทั่งบาร์โค้ด บาร์โค้ดนี่สำคัญมากเลยเป็นโค้ดของกุญแจนะครับเวลาคุณจะก๊อปปี้กุญแจใหม่เนี่ยคุณจะต้องมีพวกบาร์โค้ดพวกเนี้ย อันนี้กุญแจกล่องท้ายนะครับ กุญแจกล่องท้ายผมได้มาอันเดียวนะคุณไปก๊อปปี้เอาไม่ยาก นี่เปิดตรงนี้ ยังไม่ได้เคยเปิดเลยนี่ สายรัดครบนะครับกล่องแท้นะครับ เอ๊ะวันนี้ทำไมกล้องผมมันมืดมืด มืดแปลกๆจริงๆนะวันนี้ มืดแปลกๆ เอาเป็นว่าใครชอบมาดูนะครับใครหารุ่นนี้อยู่มาชมผมว่าสภาพนี้คุณมาดูรถคุณหนีไม่ออกแน่ ดูกระจกแล้วกัน ดูตรงนี้แล้วกัน คือไม่มีรอยอ่ะ นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนของใหม่นะ คุณรถมายังไงก็สภาพนี้เพราะคุณก็ถ้าดูใน Facebook ผมเนี่ยเห็นอยู่วันที่ผมไปซื้อรถไปรับรถนะครับรถสภาพไหนมันก็อยู่สภาพนั้นไม่มีการเก็บ คันนี้ผมบอกให้เลยว่าอยู่ไม่นานราคา 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ 259,000 บาทเท่านั้น นะครับ คุณได้ X-ADV 750 ไปขับ พร้อมเดินทางไปกับคุณ สภาพเลี่ยม book service คู่มือครบ กุญแจสำรองมี นะครับแล้วก็ ได้สภาพสีนะรถสีเดิมอะไรเดิมหมด โอเคที่ร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันโอ้วันนี้อากาศร้อนนี่ อากาศร้อนที่ทำให้คนเป็นบ้าได้นะเพราะผมนี่ตอนที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เหงื่อผมเต็มตัวเลย ร้อนจริงๆนะครับอันนี้เป็น BMW อุ้ยทำไมมันมืดจัง แปลก แดดก็ร้อน แต่มันทำไมกล้องมันมืด โอเคก็ขอบคุณแล้วกันเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดคันนี้ไว้ในข้อความนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงรูปเพิ่มเติมให้โอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ